สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่หมีจากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา live code ทดลองเขียน Hello World บน xCHAIN กันนะครับ ก็จะเป็นการเขียน Smart Contract นะครับ เพื่อที่จะรันโปรแกรมง่ายๆที่เป็น Hello World นะครับ บน blockchain ของ xCHAIN นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ผมจะทำตามบทความของคุณธนพ อารีพรรคนะครับ จากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีม.รังสิตเหมือนกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็จะมาอธิบายก่อนว่า xCHAIN คืออะไรนะครับ xCHAIN เนี่ยเป็น blockchain นะครับที่เกิดจากความร่วมมือของพันธมิตรหลายภาคส่วนในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ ธุรกิจระดับ Enterprise นะครับ Developer Startup ต่างๆนะครับ แล้วก็ xCHAIN เนี่ยเราจะใช้เป็นเหรียญ XTH นะครับในการที่จะเป็นโทเค็นใช้ในการจ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่า Gas Fee นะครับเพื่อที่จะใช้งานบน xCHAIN ได้นะครับ เริ่มต้นก็มาติดตั้ง metamask กันก่อนนะครับ ก็ metamask เนี่ยจะเป็นกระเป๋าดิจิทัลนะครับที่จะใช้ในการจัดการ XTH นะครับที่เป็นโทเค็นของ xCHAIN นะครับ แล้วก็เราติดตั้งผ่านเว็บไซต์ของเขาคือ metamask.io นะครับ ก็กดคลิก มาที่หน้าของ metamask.io กันนะครับ เสร็จแล้วก็ตัว metamask เนี่ยจะเป็นการติดตั้งนะครับบน Google Chrome นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ เบราว์เซอร์อื่นก็เปลี่ยนมาใช้ Chrome นะครับก็ทำการกด install metamask for Chrome นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าให้เราสามารถ add นะครับ metamask เนี่ยไปที่ Chrome นะก็กดที่ปุ่ม add to Chrome นะครับ แล้วกด add extension นะครับ แค่นี้เองนะเขาก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ มีการดาวน์โหลดตัวไฟล์ติดตั้งมาไว้ที่ ในเครื่องเราด้วยนะครับแล้วก็ติดตั้งแบบอัตโนมัตินะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่เราจะ สมัครกระเป๋า metamask กันนะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ get started นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกว่าจะ import wallet อันเก่า หรือว่าจะเป็นการสร้าง wallet ใหม่นะครับ ก็เราจะมาสร้างใหม่กันเลยนะครับ กดที่ create a wallet นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เราก็ agree ไปนะครับ ถ้าใครอยากอ่านก็อ่านได้นะครับ agree ไปแล้วก็เราจะใส่ password นะครับผมใส่ password ไปนะครับ password ก็ต้องมีความ security นะครับ มีตัวอักษร ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษา ตัวเลขนะครับ แล้วก็มี อักขระพิเศษนะครับ แล้วก็กด คลิกนะครับว่า create นะครับ แล้วเราจะมีการอธิบายนะว่า วิธีการที่เราจะ secure นะครับ wallet ของเราทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวดูได้นะครับเดี๋ยวผมขอ next ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้ขึ้นมาเป็นตัว secret recovery phrase นะครับ ให้เราจดนะครับ จดคำเหล่านี้ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะไปใช้ import ตัว wallet ที่อื่นเนี่ยเราต้องใช้คำพวกนี้นะครับในการที่จะทำการยืนยันตัวนะครับผมขอ ก๊อปมาใส่ใน Notepad ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะจดเขียนไว้ที่ที่ปลอดภัยนะครับ แต่ผมขอ เดี๋ยวผมยังไงผมไม่ได้ใช้กระเป๋านี้แล้ว ผมก็จะอาจจะไม่ได้จะเก็บนะครับ ตัวคำพวกนี้ไว้นะครับกด next ไปนะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้เราเลือกนะครับ ให้ตรงกันนะครับว่าอะไรก่อนหลังของตัวคำต่างๆนะครับนะผมก็จะ ขอไปข้างๆนะครับ จะมีคำว่า flag นะครับ เยอะอยู่เนาะ knife box artwork นะครับ vessel where นะครับ นี่ก็เป็นความปลอดภัยขั้นสุดของเขานะครับ net wire syrup year ก่อน syrup immerse ก็ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะเอากระเป๋าเราไปใช้กับที่อื่นนะครับ ก็ต้องจำให้ได้นะครับ ก็จดไว้ให้ดีนะครับ อันนี้นะครับสำคัญนะครับ แล้วกด confirm นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย all done ก็จะเป็นตัว wallet นะครับซึ่ง เราสามารถที่จะกดนะครับ ตรงด้านบนนี้ได้นะครับ ตรง extension ของ Chrome แล้วก็กดเลือก metamask นะครับ จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ นี้ขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาแบบนี้นะก็สามารถใช้งานผ่านตัวที่เป็น extension แบบนี้ได้นะครับ ให้มันค้างอยู่ก็กด pin นะครับ ให้มันค้างอยู่แบบนี้ มาละครับเรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยครับ ถัดไปครับกลับมาที่บทความนะครับ เราจะมาเพิ่มตัวครับตัว xCHAIN Network นะครับ เข้าไปที่ตัว metamask ของเรานะครับก็ทำตามเลยนะครับอันดับแรกกดที่ไอคอน metamask ของ Chrome นะครับ แล้วก็ทำการเลือกตรงนี้ครับเป็น Network ของเรา ซึ่งตอนนี้มัน default จะเป็น Ethereum Mainnet นะครับ ให้ทำการกด Add Network ครับด้านล่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ตามที่อยู่ในบทความนะครับ มีอะไรบ้างก็จะมีชื่อของ Network ครับเป็น xCHAIN Testnet นะครับ แต่เป็นตัว Testnet นะครับก็คือเอาไว้ใช้ทดสอบนะครับ จะไม่ได้มี จะเป็นเหมือนกับเป็น testnet ที่เอาไว้ทดสอบเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้จริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับRPC URL ก็เหมือนกับเป็น URL ของตัว testnet นะครับ แล้วก็จะมี ID ของ chain นะครับ เป็น 36 currency นะครับ เป็น XTH นะครับ แล้วก็ Block Explorer เนี่ยใส่เป็นอันนี้ไปนะครับ อาจจะเป็นตัวที่ใช้ในการดู transaction ได้นะครับ ตัวนี้ก็กด save นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี XTH เนี่ยโผล่ขึ้นมาให้เราครับ ลองกด นี่มาแล้วนะครับ XTH นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัว chain แล้วก็จะเห็นตัวโทเค็นได้นะครับ ที่เป็น utility token นะครับ XTH ตอนนี้มีศูนย์อยู่นะครับ เพื่อให้เราสามารถจะ deploy smart contract ได้นะครับ เราต้องมีการเสียค่าแก๊สนะครับ ก็คือต้องเสียไอ้ตัว XTH นะครับ ก็เราจะมาขอ XTH กันนะครับ วิธีการขอเนี่ยขอได้ 2 วิธีก็คือขอผ่าน Faucet Testnet ของ xCHAIN นะครับ ก็ขอได้เหมือนกันครับ กดคลิกขึ้นมานะครับนี่ เว็บไซต์ผมมีแปะไว้ในลิงก์ของตัวบทความแล้วนะครับ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถขอได้นะครับ ก็คือ ล็อกอิน metamask ก่อนนะครับ อินแล้วนะครับ ก็ทำการกด request ขอได้ 0.01 XTH นะครับ กดนะครับ จะมีให้ยืนยันนะครับ ก็ next connect next confirm ไปนะครับ connect ไปน่าจะได้แล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งจะมีค่าเหรียญเข้ามานะครับ นั้นโอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะมาแล้ว 0.02 ผมกดไป2-3ทีนะครับวันหนึ่งกดน่าจะกดได้ไม่เกิน 2 ครั้งนะครับทีนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่เขาทำไว้นะครับ คือเป็นทางทีมของผมเองเนาะที่ทำขึ้นมาก็คือจะเป็นในเว็บของ Research นะครับ เราจะแจกตัว XTH ฟรีนะครับ เป็น 0.1 XTH ต่อครั้งนะครับ เพราะว่าเพื่อให้มี XTH ได้มากขึ้นนะครับ ก็กดที่ link นี้นะครับ เราจะแจกเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วกด connect นะครับเราขอบคุณทาง xCHAIN ที่เอื้อเฟื้อตัว XTH มาให้นะครับเราก็เอามาแจกผ่านหน้าเว็บของเรานะครับ กด next นะครับ connect เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่าเนี่ยจะโชว์ว่าตอนนี้มี available balance อยู่ของตัว contract นี้นะครับ อยู่ที่ 7.2 นะเราจะสามารถที่จะให้ request ได้ 0.1 นะครับก็ตอนนี้ balance เรามี 0.02 นะครับ ก็กด submit เลยนะครับก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัว XTH token เข้ามานะครับ ดูหน่อยนะครับ มาหรือยังมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้หน้าเว็บยังไม่ได้ refresh เท่าไหร่นะครับก็คือตอนนี้มี 0.12 แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะมาเอาตรงนี้นะครับมาใช้ในการจ่ายค่าแก๊สนะครับแก๊สฟรีเนาะในการที่จะ deploy contract กันนะครับถัดไปครับเรามาทำการเขียน contract นะครับ smart contract กันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแอปนะครับ ที่เราจะไปรันบน blockchain นะครับ ก็เราจะเขียนกันผ่านตัว remix นะครับเป็นภาษา solidity นะครับ ก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ remix นะครับ .ethereum.org นะครับ เราจะเขียนตัว solidity เนี่ยบนหน้าเบราว์เซอร์นะครับบนตัวของ remix กันนะครับ ก็ access ไปนะครับทีนี้นะครับ ตัวบทความเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนตัว hello world นะครับขึ้นมานะครับ แบบง่ายๆเนาะผมก็จะทำการเลือกเริ่มต้นนะครับ จากการที่เราจะสร้างนะครับไฟล์ขึ้นมานะครับ new file นะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมขอตั้งชื่อว่าอันนี้เป็น workspace เนาะตั้งไฟล์ก็คลิกขวาป่ะครับเอาไม่ใช่ตรงปุ่มนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็เลือกตั้งชื่อไฟล์ hello world นะครับ xCHAIN นะครับจุด sol นี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพื่อมีการไม่เสียเวลาเนาะผมจะ copy code มาเลยนะครับ แล้วอธิบายโค้ดสั้นๆนะครับโอเคก๊อปมาเลยนะครับซูมได้ไหมเนี่ยขอซูมหน่อยนึงนะครับ ซูมนิดหนึ่งก็ ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็ในนี้เป็นภาษา Solidity นะครับ ข้างบนสุดจะเป็นการประกาศตัว compiler นะว่าใช้เวอร์ชันอะไรของ Solidity นะครับใช้เป็นเวอร์ชัน 0.8.15 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการประกาศ contract ขึ้นมานะครับ contract เนี่ยก็คือจะเป็นคลาส ที่จะระบุถึงว่าในโปรแกรมเราเนี่ยจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ก็ contract นี้ตั้งชื่อว่า hello world นะครับแล้วก็จะมีตอนนี้นะครับเรามีเก็บค่าตัวแปรอยู่ 1 ตัวแปรก็คือตัวแปร message นะครับ มีค่าเป็น hello world นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกจะเป็น set message นะครับ ใช้ในการที่จะเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรนี้นะครับ จากค่าที่ส่งมาจากภายนอกนะครับ คือเราจะมีการให้เรียกฟังก์ชันนี้นะครับแล้วก็ส่งค่าเข้าไปเพื่อจะเปลี่ยนตัวแปร message เนี่ยให้เป็นค่าอื่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นการใช้ string เนี่ยนะครับต้องใส่ memory ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างเป็น get message นะครับ เป็นการที่เราจะเอาค่านะครับ ที่ของตัวแปร message เนี่ยส่งกลับคืนมาให้กับผู้ที่เรียกฟังก์ชันนี้ครับเป็นการเหมือนกับเป็นการดูค่า view ค่านั่นเองนะครับ view ค่านั่นเองก็อันนี้ก็จะประกาศประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะ return อะไรเนี่ยก็ต้องประกาศด้วยว่า return เป็น string อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ string ก็ต้องมีต่อด้วย memory ด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ hello world ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปครับเราจะมา compile code กันนะครับ ก็ให้กดไปที่ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นไอคอนของ Solidity นะครับหรือของ Remix นะครับของ Solidity เนาะ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ ให้เลือกเวอร์ชันของตัวที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เซฟเนาะผมเซฟอย่างนี้ เซฟนะตอนเซฟต้องกด Ctrl S นะครับผมมาที่ compiler นะครับ ให้เลือกเป็นเวอร์ชัน0.8.15 นะครับ เสร็จแล้วก็ ตรง Advanced นะครับ ขอซูมเอานิดนึงนะ มัน ใหญ่ไปใหญ่ๆแปลกๆ โอเคอ๋อผมไม่นี่ไว้ ผม จะย่อไว้ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ Advanced นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ด้านล่างนะครับเป็น Auto Compile ก่อนนะครับลืม Auto Compile ก่อนนะ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้ตามคู่มือนะ ขอดูคู่มือหน่อยนะครับ ก็ เลือกด้านล่างนะครับ Advanced นะครับเลือกเป็น Enable Optimization นะครับ 200 นะ เพื่อให้ มันประหยัดนะครับ เรื่องของตัวค่าแก๊สนะครับ กด Compile ครับ ผ่านไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกน่าจะแปลว่าผ่านแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา deploy ขึ้น xCHAIN กันนะครับ ก็ให้กดที่ไอคอนนะครับ ที่เป็นไอคอนเหมือนกับเป็น อันนี้เป็นไอคอนของ Ethereum เนาะ ก็คือเป็นไอคอนของตัว chain นะครับ กดที่ไอคอนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก environment นะครับ เลือกเป็น injected นะครับ provider metamask นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยทำการ connect เข้า metamask นะครับ ก็กด next ไปนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็คือ Remix เนี่ย connect กับ MetaMask ของเราแล้วนะครับ ซึ่ง MetaMask ของเราก็จะมาทำการ deploy นะครับกันก็ตรงนี้นะครับ ให้ทำการ กด deploy ได้เลยนะครับ ก็จะถามอีกเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราจะ deploy contract ไปเนี่ยนะครับ มันต้องมีการเสียค่า gas fee นะครับ ค่าธุรกรรมนะครับ อันนี้เสียอยู่ประมาณ 0.0056 นะครับ เราก็ confirm ไปนะครับ ก็คือจากเดิมที่เรามี แกะมีอยู่ 0.12 ก็เหลืออยู่ 0.1143 นะครับ XTH นะครับ ทีนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือตัว contract เนี่ยมัน deploy ไปแล้วนะครับ เราสามารถทดลองใช้งานได้นะครับ โดยการกดที่ transaction recorded นะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ไม่เห็นขึ้นอ๋อนี่กดนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงชื่อที่เป็น contract ที่เรา deploy ไปนะครับ จะมี 2 ฟังก์ชันครับ คือฟังก์ชัน set message กับ get message นะครับเอาลองกดที่ปุ่ม get message ครับ จะได้เป็นข้อความ hello world กลับคืนมา อันนี้คือจะเป็นการที่เราเรียกฟังก์ชัน get message นะครับ ของ smart contract ที่รันอยู่บน blockchain นะครับของ xCHAIN นะได้ค่ากลับมาเป็น hello world เพื่อเราจะแก้ค่าใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้คำฟังก์ชัน set message นะครับ ผมแก้เป็นคำว่า hello me แล้วกันนะครับ me นะครับกด set message ปุ๊บ ก็จะมีการให้ยืนยันก็คือฟังก์ชันที่เป็นการ write การแก้ไขค่าตัวแปรอะไรเนี่ย มันจะให้เราเสียค่าแก๊สด้วยนะครับ อันนี้เสียอยู่ค่าแก๊สอยู่ที่ 0.00054 นะครับ โดยประมาณก็กด confirm ไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยกด get message ใหม่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนค่าของตัวแปรตัว message ตัวนั้นแหละนะครับ ในตัว contract นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็เราสามารถที่จะเช็คนะครับขอกลับมาที่บทความนะครับ เมื่อกี้ผมทำไปแล้วนะครับ ที่ทดลอง deploy contract นะครับ แล้วก็ลอง test function นะครับ ทีนี้เราสามารถทดสอบนะครับ ดูธุรกรรมต่างๆบน Explorer ได้นะครับ ก็ให้ดูผ่านเว็บไซต์นี้ครับ นี่ ครับ โดยให้เรานะครับ copy นะครับ copy ตัวเดี๋ยวก่อน copy ตัวเลข contract นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ที่ตรง deploy ด้วย contract นะครับ จะมีปุ่ม copy เนี่ยเพื่อเป็นการ copy ตัวเลข contract address contract ที่เรา deploy ไปนะครับเราก็ copy มาแล้วก็วางตรงนี้นะครับ ก็เลือก นี่คือเป็น transaction นะครับของตัว contract เรานะครับ ก็จะมีบอกเลยตั้งแต่การสร้าง contract นะครับ contract creation นะครับ สร้างเมื่อ 2 นาทีที่แล้วนะครับ สร้างโดยกระเป๋า wallet ใครนะครับ อะไรก็ว่าไป แล้วก็ตัว contract call คือเรียกฟังก์ชันนะครับ ก็สามารถดูได้เมื่อกี้เราเรียกฟังก์ชัน set message ไปเนาะก็สามารถดูย้อนหลังได้ว่าเกิด transaction อะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถัดไปเรามา verify contract กันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรามาที่ โค้ดนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะขึ้นเป็นแบบเป็น byte code นะครับ เป็นตัวเลข ที่เรา ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ deploy contract และให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะเห็นโค้ดของเราด้วยนะครับ เพื่อให้มีความโปร่งใสมากขึ้นนะครับ ก็ทำได้โดยการที่เราจะต้องมีการ เขาเรียกว่า verify contract นะครับเป็น verify contract นะครับ ก็ให้กดที่โค้ดนี้นะครับ แล้วก็กดเลือก verify and publish นะครับ publish คือเป็นการที่เผยแพร่ source code ให้คนอื่นเห็นนะครับ ทีนี้ก็วิธีการทำก็คือให้เลือกเป็น ขอตามคู่มือนะ เลือกเป็น flatten source code นะครับ แล้วกด next นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มีให้ใส่อะไรบ้าง ก็ใส่ ตามในคู่มือนะครับ ก็คือว่าให้เราใส่นะครับ contract name คือชื่อของตัว contract นะครับ ก็ก๊อปมาจากใน remix ได้นะครับ นี่ชื่อ contract เราคือชื่อนี้นะครับ copy ไปนะครับ ไปใส่ compiler ก็เลือกเป็นเวอร์ชันที่เราเลือกไปคือ 0.8.15 นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเนาะ ตรงนี้นะครับสำคัญคือให้เราใส่โค้ด ของเรามาเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป copy ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ขอเช็คความถูกต้องนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ทำการเลือก verify and publish นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการรอให้ทางตัว blockchain เขา verify ว่าโค้ดเราถูกต้องหรือเปล่านะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ พอ verify แล้วก็ publish ผ่านแล้วนะครับ ก็จะมีโค้ดตรงโค้ดเนี่ยก็จะเห็นเป็น source code ของเราเลยนะครับนี่ ก็จะมีตัว contract ABI นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาใช้เนี่ยเวลาเราทำพวก front end เพื่อให้ตัว front end มาเรียกใช้ฟังก์ชันของ contract ได้นะครับ นี่สำคัญนะครับ ในการที่จะทำเป็น full stack นะครับ คือมีทั้ง front end แล้วก็ back end นะครับ ถัดไปก็จะเป็นตัว read กับ write contract นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเรียกทดสอบเรียกฟังก์ชันนะครับได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชัน read เนี่ยนะครับนี่ถ้าเกิดเรียกฟังก์ชัน get message ปุ๊บเนี่ย ค่ามาจะเป็น hello me นะครับหรือว่า write contract นะครับ ผมเปลี่ยน connect wallet ก่อนนะครับ เป็นการทดสอบเรียกฟังก์ชันนะครับแต่ว่าก็เสียค่าแก๊สด้วยนะครับ ก็ลองเปลี่ยนเป็นคำว่า xCHAIN นะครับ hello xCHAIN นะครับ แล้วก็ write นะครับ การเรียกฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน write นะครับ ก็จะให้ confirm ตัวค่า gas fee นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.000826 นะครับโดยประมาณ confirm แล้วก็กลับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มัน transaction มัน confirm เสร็จนะครับกลับมาดูที่ read contract ครับ ก็คือตรงฟังก์ชัน get message เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า hello xCHAIN แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ hello world นะครับบน blockchain ที่เป็นของ xCHAIN นะครับ เป็น blockchain คนไทยนะครับที่น่าใช้นะครับ แล้วก็เสียค่า gas fee น้อยมากๆนะครับ ก็ จบแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็ผมคาดว่าในอนาคตอาจจะมีคลิปที่เป็นเกี่ยวกับการทำตัวของ Front End เพื่อจะเชื่อมต่อเข้ากับ Contract ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ